โยสัสสัง สหัสเสนะ สังคาเมมานุเสชิเน เอกันจะ เชยยมัตตานัง สเว สังคามะ ชุตตโม ผู้ชนะข้าศึกเป็นพันๆคนในสงคราม หาใช่ผู้ชนะที่ยอดเยี่ยมไม่ ผู้ที่ชนะตนเพียงคนเดียว ชื่อว่าเป็นผู้ชนะที่ยอดเยี่ยม ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟัง ที่กำลังติดตามรับฟังคลื่นสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลันแซะ ด้วยระบบความถี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า และความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้า วันนี้ก็เป็น เช้าวันเสาร์ เช้าวันเสาร์กึ่งกลางเดือนแล้ว อีกประมาณ ห้าวันก็จะถึงวันมหาปวารณาออกพรรษา อ่า ปีหนึ่งปีหนึ่งผ่านไปเร็วแต่น่วง แกจะออกพรรษาแล้วล่ะ <laughs> นะ แต่ว่าปีนี้นี่การ <coughs> ออกพรรษา ก็จะแตกต่างจากปีก่อนๆหมายถึงเรื่องของ เหตุการณ์บ้านเมืองทางโลก สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด ก็ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่อง ฉะนั้น กิจกรรมหรือว่า พิธีกรรมในทางศาสนาในช่วงออกพรรษา ก็จะเปลี่ยนแปลงไปจากที่เคยมีมา โดยว่า ทุกคนก็ต้อง เฝ้าระวังความปลอดภัยในชีวิตของตนเองและคนในครอบครัว ว่า ไปที่ไหนเดินทางไปวัดไหน ก็ยังคงต้องป้องกันระมัดระวัง นี่หลายท่านก็ ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว อาตมาภาพนี้ก็ฉีดเรียบร้อยแล้วสองเข็ม ก็ปลอดภัยไปในระดับหนึ่ง ก็บอกว่าคนที่ฉีดวัคซีนแล้วก็จะมี ภูมิคุ้มกันโรคใน ในเบื้องต้นนะ แต่ว่าไม่ใช่เป็นภูมิป้องกัน คนที่ฉีดวัคซีน ครบสองโดสหรือว่าสองเข็มแล้วก็ ยังติดเชื้อได้อยู่ฉะนั้นการระมัดระวังก็ยังยังคงเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดว่าคนฉีดวัคซีนติดเชื้อได้รับเชื้อ ความรุนแรงของโรคก็จะน้อยกว่าคนที่ไม่เคยฉีดเลย นี่ก็เป็นความรู้ทางการแพทย์ว่า ยังไงเราก็ต้องยังเฝ้าระวังโรคโควิดเหมือนเดิม <coughs> เอาละวันนี้ ก็จะพูดถึง เรื่องราวธรรมะต่อจากวันอาทิตย์ที่แล้ว วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง การที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรง เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน นี่จะเห็นได้ว่า แม้พระบรมศาสดา ทรงเป็นบุคคลเอกของโลก เป็นครูของ มนุษย์หรือว่าเทวดาทั้งหลายก็ยัง ต้องปรินิพพานหรือว่าจากโลกนี้ไป แต่การจากไปของพระพุทธเจ้านั้น ทรงทำประโยชน์ไว้กับโลกอย่างมากมายมหาศาล มากมายจริงๆแม้กระทั่งวาระสุดท้าย ก็ยัง ฝากเหมือนกับยิ่งกว่าทรัพย์สมบัติ แต่เป็น อริยทรัพย์ในทางธรรม ให้กับภิกษุและก็ สาธุชนทั้งหลาย ช่วงก่อนปรินิพพานนี่ก็ได้ตรัสกับพระสารีบุตรเหมือนกัน ว่าสารีบุตร มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่งกล่าวอย่างนี้เห็นอย่างนี้ว่า ช่วงเวลาที่บุรุษนี้ยังเป็นหนุ่ม มีผมดำสนิท ประกอบด้วยความหนุ่มแน่น ตักอยู่ในปฐมวัย ก็ยังคงประกอบด้วยปัญญาอันเฉียบแหลมว่องไวอยู่เพียงนั้น เมื่อบุรุษนี้แก่เฒ่าเป็นผู้ใหญ่ ล่วงกาลนานผ่านวัยไปแล้ว มีอายุแปดสิบปี เก้าสิบปีหรือร้อยปี จากการเกิด เมื่อนั้นเขาย่อมเป็นผู้เสื่อมสิ้นจากปัญญาอันเฉียบแหลมว่องไว สารีบุตร ข้อนี้เธออย่าพึงเห็นอย่างนั้น เรานี้แหละในบัดนี้ เป็นคนแก่เฒ่า เป็นผู้ใหญ่ ล่วงกาลผ่านวัยมาแล้ว วัยของเรานับได้แปดสิบปี สารีบุตร ธรรมเทศนาที่แสดงไปนั้น ก็มิได้แปรปรวน บทพยัญชนะแห่งธรรมของตถาคต ก็มิได้แปรปรวน ปฏิภาณในการตอบปัญหาของตถาคต ก็มิได้แปรปรวน สารีบุตร แม้ว่าเธอทั้งหลายจักนำเราไปด้วยเตียงน้อย เตียงน้อยก็คือ เหมือนที่เคยอธิบายในคราวก่อน ถ้าปัจจุบันเหมือน รถเข็นรถเข็น รถเข็นสำหรับคน ทุพพลภาพ เตียงน้อยนะเขาเรียกสมัยก่อน แม้ว่าเธอทั้งหลายจะนำเราไปด้วยเตียงน้อย ความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นแห่งปัญญาอันเฉียบแหลมว่องไวของตถาคต ก็มิได้มี สารีบุตร ถ้าผู้ใดจะพึงกล่าวให้ถูกต้องให้ชอบว่า สัตว์มีความไม่หลงเป็นธรรมดา บังเกิดขึ้นในโลก เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขแก่มหาชน เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์เพื่อความเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ผู้นั้นพึงกล่าวซึ่งเราผู้เดียวเท่านั้น ในเรื่องนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ บอกว่าโดยธรรมชาติคนเราเมื่อแก่เนี่ย สังขารแปรปรวนเปลี่ยนแปลง สติปัญญาก็จะไม่เฉียบแหลมว่องไวเหมือนก่อน นะอันนี้ ญาติโยมก็จะเห็นเข้าใจได้ดี บ้านใครยังคนแก่นะ จะรู้ ว่าความหลงมันหรือ หรือความหลงลืม หรือความคิดความว่องไวก็ไม่เหมือนเดิมล่ะ นะ นี่ และยิ่งสมัยนี้นี่มีเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ย คนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยคิดเลข จากความคิดเลยนะ ไม่ได้เลข เลขสองหลักเลขสองตัวบางทีเราก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเครื่องคิดเลข บวกลบ แต่คนสมัยก่อนนี่รุ่นปู่ย่าตายายของเรา การคิดเลขการคำนวณนี่ไม่ใช้เครื่องคิดเลขเลย โดยเฉพาะการค้าขาย ใกล้ อะไรอย่างใกล้เรียนใกล้ ลูกโตใกล้ลูกเนียง ใกล้คงตามรัดนัดใกล้มาก พวกนี้ ไม่มีเครื่องคิดเลข ลักรอยลักพันนี่สบายมากคำนวณเอาเลย กลวยกีวี มาก ต่อได้ต่อได้ ปลูกขี้มัดได้ คำนวณแป๊บเดียว แล้วไม่พลาด เรียกว่าสติปัญญาความจำว่องไว ปัจจุบันนี่ หลายคนก็อาศัยเครื่องคิดเลข อาศัยโทรศัพท์มือถือก็ ในส่วนนั้นมันก็จะเสื่อมไปเร็วกว่าธรรมชาติ แต่ว่าแม้รุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราจะเก่งสมองดี แต่เมื่ออายุมากเข้านี่ โดยธรรมชาติ มันก็เสื่อม เสื่อมโดยธรรมชาติ เพียงแต่ว่ายุคนี้จะเสื่อมเร็วกว่ายุคก่อน ส่วนพระพุทธเจ้านี่ไม่เสื่อมเลย นะพระองค์ได้ตรัสกับพระสารีบุตร ว่า ธรรมที่แสดงไปแล้วบทพยัญชนะ ก็คือไม่ ไม่เปลี่ยนแปลง หมายถึงว่าจะถามเมื่อไรก็ตอบได้เหมือนเดิม ไม่มีการ เลอะเลือนแล้วก็ยังมีความเฉียบแหลมว่องไวเหมือนเดิม นี่เป็นเฉพาะ พระพุทธเจ้าเท่านั้น นะบุคคลเอกของโลก ต่อมา พระอานนท์ก็ได้ไปเข้าเฝ้า แล้วถวายอภิวาท พระอานนท์ท่านก็ได้ ได้จับหรือว่าลูบคลำพระวรกายของพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วท่านก็กล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อนี้น่าอัศจรรย์ ข้อนี้ไม่เคยมีมาก่อน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บัดนี้ชวีวันของพระผู้มีพระภาค ไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนแต่ก่อน และพระกายก็เหี่ยวย่นหย่อนยาน มีพระองค์ค้อมไปข้างหน้า อินทรีย์ทั้งหลายก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปหมด พระจักษุโสตะคานะ ชิวหากายะ พระอานนท์ก็ สัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของร่างกายเพราะพระอานนท์นี่ท่านอยู่กับพระพุทธเจ้ามานาน เห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกายก็ ทูลถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ พระพุทธองค์ก็ตรัสว่าอานนท์ นั่นต้องเป็นอย่างนั้น คือความชรามีซ่อนอยู่ในความหนุ่ม ความเจ็บไข้ มีซ่อนอยู่ในความไม่มีโรค ความตาย มีซ่อนอยู่ในชีวิตชวีวันจึงไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องเสียแล้ว และกายก็เหี่ยวย่นหย่อนยาน มีตัวค้อมไปข้างหน้า อินทรีย์ทั้งหลายก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปหมด ทั้งตาหูจมูกลิ้นกาย พระพุทธเจ้าตรัสคำนี้แล้วก็ได้ตรัสต่อไปว่าโต้เหยความแก่อันชั่วช้าเอ๋ย อันทำความน่าเกลียดเอ๋ย กายที่น่าพอใจ บัดนี้ ก็ถูกความแก่ย่ำยีหมดแล้ว แม้ใครจะมีชีวิตอยู่ตั้งร้อยปี ทุกคนก็ยังมีความตายเป็นที่ไปในเบื้องหน้า ความตายไม่ยกเว้นให้แก่ใครๆมันย่ำยีหมดทุกคน อานนท์ บัดนี้ เรามีสติสัมปชัญญะ ปรงอายุสังขารแล้วณปาวาลเจดีย์นี้ ถึงตรงนี้นี่ถ้าเรา จำเรื่องราวของพุทธประวัติได้ ถึงตรงนี้พระอานนท์ท่านก็ได้ มีสติ เมื่อก่อนนี้ไม่มีสติที่จะทูลขอนะ <laughs> แต่พอถึงตรงนี้นี่ สติ ก็นึกได้ ท่านบอกว่าคราวก่อนที่พระอานนท์ไม่ได้ทูลขอเพราะมารดลใจว่าอย่างนั้นนะ แต่ตอนนี้มารไม่ได้ดลใจแล้วเพราะมารรู้ว่า ถึงอย่างไรเสียพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย ทรงปรงพระทัยหรือตัดสินใจแล้ว ว่าจะ ละสังขารหรือนิพพาน มารก็ไม่ต้องมาทำอะไรแล้ว นะ ส่วนพระอานนท์นี่ พอนึกขึ้นได้ก็ ทูลขอให้ทรงดำรงพระชนชีพอยู่ด้วยอิทธิบาทอิทธิบาท อิทธิบาทภาวนา กับหนึ่งหรือยิ่งกว่ากับหนึ่ง พระผู้มีพระเจ้าก็ทรง ปฏิเสธ อานนท์ อย่าเลย อย่าวิงวอนตถาคตเลย มิใช่เวลาจะวิงวอนตถาคตเสียแล้ว แล้วพระอานนท์ก็ ทูลวิงวอน จนสามครั้งครบสามครั้ง พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ ตรัสพระดำรัสอย่างเดียวอย่างเดิม ตรัสว่า เป็นความผิดของอานนท์ผู้เดียว แล้วทรงเจรไนสถานที่สิบหกแห่ง ที่เคยให้โอกาสแก่พระอานนท์ในเรื่องนี้ แต่พระอานนท์รู้ไม่ทันสักครั้งเดียว อานนท์ ในที่นั้นๆ ถ้าเธอวิงวอนตถาคต ตถาคตจักห้ามเสียสองครั้ง แล้วจักรับคำในครั้งที่สาม อานนท์ ตถาคตได้บอกแล้วมิใช่หรือ ว่าสัตว์จะต้องพลัดพราก จากของรักของชอบใจทั้งสิ้น สัตว์จะได้ตามปรารถนา ในสังขารนี้แต่ที่ไหนเล่า ข้อที่สัตว์จะหวังเอาสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเป็นแล้ว มีปัจจัยปรุงแต่งแล้ว มีการแตกดับเป็นธรรมดา ว่าสิ่งนี้อย่าฉิบหายเลยดังนี้ ย่อมไม่เป็นฐานะที่มีได้เป็นได้ พระพุทธเจ้าก็ ย้ำไม่ชัดอีกครั้งว่า ไม่มีทางเป็นไปได้อะ ไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะว่า สัตว์ทั้งปวงทั้งที่เป็นคนหนุ่มคนแก่ ทั้งที่เป็นคนพาลและบัณฑิต ทั้งที่มั่งมีและยากจน ล้วนแต่มีความตายเป็นที่ไปถึงในเบื้องหน้า เปรียบเหมือนภาชนะดิน ที่ช่างหม้อปั้นแล้วทั้งเล็กและใหญ่ ทั้งที่สุกแล้วและยังดิบ ล้วนแต่มีการแตกดับ มีการแตกทำลายเป็นที่สุดฉันใด ชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลาย ก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าฉะนั้น วัยของเราแก่ง่อมแล้ว ชีวิตของเราริบหรี่แล้ว เราจักลักพวกละพวกเธอไป สรณะของตัวเอง เราได้ทำไว้แล้ว ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงเป็นผู้ไม่ประมาท มีสติมีศีลเป็นอย่างดี มีความดำริอันตั้งไว้แล้วด้วยดี ตามรักษาซึ่งจิตของตนเถิด ในธรรมวินัยนี้ ภิกษุใดเป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว จักละชาติสงสาร ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ นี่ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ก็ทรง ตรัส ยืนยันนะ ว่าให้มีศีลมีสติ อยู่ด้วยความไม่ประมาท ก็จะละความทุกข์หรือว่าการเวียนว่ายตายเกิดได้เหมือนพระองค์ แล้วก็ให้ทุกคนมีที่พึ่ง อานนท์ เราได้กล่าวเตือนไว้ก่อนแล้วไม่ใช่หรือว่า ความเป็นต่างๆ ความพลัดพราก ความเป็นอย่างอื่นจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นย่อมมี อานนท์ ข้อนั้นจักได้มาแต่ไหนเล่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วเป็นแล้ว อันปัจจัยปรุงแต่งแล้ว มีความชำรุดไปเป็นธรรมดา สิ่งนั้นอย่าชำรุดไปเลยดังนี้ ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่มีไม่ได้ อานนท์เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลาย จงมีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ จงมีธรรมเป็นประทีป มีธรรมเป็นสรณะ ไม่มีสิ่งอื่นเป็นสรณะ อานนท์ ภิกษุมีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีป มีธรรมเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ เป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาเห็นกายในกายเนืองเนืองอยู่ พิจารณาเห็นเวทนา ในเวทนาทั้งหลายเนืองเนืองอยู่ พิจารณาเห็นจิตในจิต เนืองเนืองอยู่ พิจารณาเห็นธรรม ในธรรมทั้งหลายเนืองเนืองอยู่ มีความเพียรเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ อานนท์ ภิกษุอย่างนี้แหละ ชื่อว่ามีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีป มีธรรมเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะแล้วเป็นอยู่ อานนท์ ในการบัดนี้ก็ดี ในการล่วงไปแห่งเราก็ดีใครก็ตาม จักต้องมีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีป มีธรรมเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ อานนท์ ภิกษุพวกใด เป็นผู้ใคร่ในสิกขา ภิกษุพวกนั้น จักเป็นผู้อยู่ในสรณะอันเลิศที่สุด ญาติโยมท่านผู้ฟัง คงคงเข้าใจนะที่พระพุทธเจ้าเนี่ยมีพระประสงค์ให้เรา มีตนเป็นประทีปนะ มีตัวเองเป็นเป็นแจ้ง มีตัวเองเป็นไกวใจ <laughs> เอ่อตอนนี้ทุกคนเนี่ยมี มีตนเป็นประทีปแล้วเนี่ยเพราะว่า สามารถ พกโทรศัพท์ แล้วก็เปิดไฟฉายได้ อ่าไม่ใช่แสงอย่างนั้น คำว่ามีตนเป็นประทีปก็คือมีตนที่มีธรรมะ มีตนเป็นที่พึ่ง ถูกต้องโดยธรรม ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมอย่างนี้เรียกว่า มีตนเป็นที่พึ่ง ก็ไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัว เหตุการณ์จะร้ายหรือดีเกิดขึ้นในทางโลกนี่ ถ้าเรามีตนเป็นที่พึ่งก็จะ ไม่ ประหวั่นพรั่นพรึง หรือว่าไม่หวั่นไหวไปกับโลกธรรม แต่ก็ต้องฝึกนะ ฝึกให้มีตนเป็นประทีปมีตนเป็นที่พึ่ง วันเวลาและวัยของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย ถ้าหากว่าประมาทก็จะไม่มีตนเป็นประทีปไม่มีตนเป็นที่พึ่ง หรือว่าถ้า หลงผิดเข้าใจผิดไปเอาสิ่งอื่นเป็นสรณะไปหาสิ่งอื่นมาเป็นที่พึ่ง ก็จะห่างไกลจากพระสัทธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พระองค์จึงย้ำว่า ให้มีตนเป็นที่พึ่ง และในการต่อมานี่ นี่ปัจจุบันนี้ยังไม่เท่าไหร่ ในการอนาคตข้างหน้าก็จะมีการเถียงกัน วิวาวิวาทาธิกรเรื่อง เรื่องธรรมเรื่องวินัยบ้างอะไรต่างๆพระพุทธเจ้าจึง ทรง แนะหลักเอาไว้ หลักในการตัดสินพระธรรมวินัย ว่าในการอนาคตก็จะมีการถกเถียงกันในเรื่องนี้ หากมีภิกษุ ในธรรมวินัยนี้กล่าวอย่างนี้ว่า ผู้มีอายุ ข้าพเจ้าได้สดับมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาค ว่านี้เป็นธรรม นี้เป็นวินัย นี้เป็นคำสอนของพระศาสดา หรือว่าหากมีภิกษุ ในธรรมวินัยนี้กล่าวอย่างนี้ว่า ในอาวาสชื่อนู้น มีสงฆ์อยู่พร้อมด้วยพระเถระเป็นหัวหน้า ข้าพเจ้าได้สดับมาเฉพาะหน้าสงฆ์นั้นว่า นี้เป็นธรรม นี้เป็นวินัย นี้เป็นคำสอนของพระศาสดา หรือหากมีภิกษุในธรรมวินัยนี้กล่าวอย่างนี้ว่า ในอาวาสชื่อนู้น มีภิกษุผู้เป็นเถระอยู่จำนวนมาก เป็นพหูสูต เรียนคัมภีร์ ทรงธรรมทรงวินัย ทรงมาติกา ข้าพเจ้าได้สดับมาเฉพาะหน้าพระเถระรูปนั้นว่า นี้เป็นธรรม นี้เป็นวินัย นี้เป็นคำสอนของพระศาสดา หรือหากมีภิกษุ ในธรรมวินัยนี้กล่าวอย่างนี้ว่า ในอาวาสชื่อโน้น มีภิกษุผู้เป็นเถระอยู่รูปหนึ่ง เป็นพหูสูต เรียนคัมภีร์ ทรงธรรมทรงวินัย ทรงมาติกา ข้าพเจ้าได้สดับเฉพาะหน้าพระเถระรูปนั้นว่า นี้เป็นธรรม นี้เป็นวินัย นี้เป็นคำสอนของพระศาสดา เธอทั้งหลายไม่พึงชื่นชม ไม่พึงคัดค้านคำกล่าวของผู้นั้น พึงเรียนบทและพยัญชนะเหล่านั้นให้ดี แล้วพึงสอบสวนลงในพระสูตร เทียบเคียงดูในวินัย ถ้าบทและพยัญชนะเหล่านั้น สอบลงในสูตรก็ไม่ได้ เทียบเข้าในวินัยก็ไม่ได้ พึงลงสันนิษฐานว่า นี้มิใช่พระดำรัสของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นแน่นอน และภิกษุนี้รับมาผิด เธอทั้งหลายพึงทิ้งคำนั้นเสีย ถ้าบทและพยัญชนะเหล่านั้น สอบลงในสูตรก็ได้ เทียบเข้าในวินัยก็ได้ พึงลงสันนิษฐานว่า นี้เป็นพระดำรัส ของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นแน่นอน และภิกษุนั้นรับมาด้วยดี เธอทั้งหลาย พึงจำมหาประเทศนี้ไว้ นะในข้อนี้ พระพุทธเจ้าก็ทรง บอกวิธีการ ที่จะตรวจสอบความถูกต้องของคำสอน ว่าคำสอนของพระพุทธองค์นั้นถูกต้องหรือไม่ก็ให้เทียบใน พระสูตรพระวินัย เพราะว่าในกาลอนาคตก็จะมี หลายสำนักเจ้าสำนัก หรือว่า ผู้ที่สอนธรรมะมากขึ้น บางทีก็จำมาผิดบางทีก็ เรียกว่าสัตธรรมปฏิรูปขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อแต่ก็ไม่ไม่ควรไปทะเลาะ อย่าเพิ่งด่วนสรุปแค่นั้นเอง แล้วก็ไป ไปพิสูจน์กับพระไตรปิฎก ของพระพุทธเจ้า ถ้าลงกันได้กับ ธรรมวินัย ที่พระพุทธเจ้าได้วางเอาไว้ก็ถือว่าถูก แต่ถ้าขัดแย้งไม่ตรงกัน นั่นแสดงว่าผิดแล้ว นี่หลัก มหาประเทศ วางไว้ กว้างๆในการตรวจสอบตัดสิน ฉะนั้นการศึกษา พระธรรมวินัยเนี่ย ไม่ว่า ยุคไหนก็มีความจำเป็น ยุคนี้ก็สะดวกหน่อย การศึกษาธรรมวินัยเราก็จะจัดให้มีการ สอบด้วยนี่นี่อย่าง วันวันนี้เป็นวันที่สองของการสอบธรรมสนามหลวง การสอบธรรมสนามหลวงเมื่อวานก็เป็นวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรม ปีนี้นี่ พระครูศาสนกิจจาธรรองเจ้าคณะอำเภอควนขนุนท่านก็เป็นประธานสนามสอบ ทุกๆปีก็จะมีการสอบ สี่วิชานะ เรียงความแก้กระทู้ วันนี้วิชาธรรมะ พรุ่งนี้ก็เป็นวิชา พุทธประวัติ และวันสุดท้ายวันที่สี่ก็จะเป็นวิชาวินัย ก็มีญาติโยม ที่มีศรัทธาก็จะไปถวายภัตตาหารเพล ที่วัดสุวรรณวิชัย นี่พูดถึงของอำเภอควนขนุนนะ ในอำเภออื่นก็จะมีสนามสอบ ก็พระคุณเจ้าก็เข้าสอบทุกปี แต่ว่าปีนี้จำนวนพระคุณเจ้าที่สอบก็จะ น้อย น้อยกว่าทุกๆปีเพราะบวชกันน้อย แต่ถึงอย่างไรเสีย การเรียนการสอบก็มีความจำเป็นสำคัญ บางคนบางท่านนี่มองว่าเอ๊ะ อีกไม่กี่วันก็จะสึกหรือลาสิกขาแล้วออกพรรษาแล้ว ทำไมต้องเรียน คือธรรมวินัยนี่ ไม่จำเป็นว่าเรา เรียนเฉพาะพระภิกษุสามเณรที่เป็นศาสนทายาทเท่านั้น การศึกษาธรรมวินัยในญาติโยมสาธุชนนี่ คนธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายข้าราชการ ชาวสวนชาวนาชาวไร่ ทุกๆคนที่เป็นพุทธศาสนิกชน คือชาวพุทธที่ดี ควรจะมี มีความรู้มีการศึกษาในเรื่องธรรมวินัย เพราะธรรมวินัยนี่ไม่ใช่ ศึกษาเพื่อสอบผ่านได้ใบประกาศนียบัตรเท่านั้น ธรรมวินัยที่พระภิกษุสามเณรศึกษา ท่านก็นำไปประพฤติปฏิบัติ หรือเทศนาสั่งสอนญาติโยม ญาติโยมที่ศึกษาธรรมวินัย ก็นำไปใช้ได้โดยตรง ทีนี้ ถ้าทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ มีความรู้ที่ตรงกัน กิจการงานพระศาสนา หรือว่าการดำเนินชีวิตของเราท่านก็จะ เป็นไปสอดคล้องท่องกัน เป็นบริษัทที่มีความแข็งแรง เป็นประโยชน์ทั้ง ก็เรียกว่างานหลวงงานราษฎร์ ก็เป็นไปด้วยดี นี่คือ ความสำคัญของการศึกษาเบื้องต้น แต่ที่สูงสุดก็คือทำให้เราหมดทุกข์ดับทุกข์ได้ อย่างที่พระพุทธเจ้าได้ ตรัสไว้เมื่อสักครู่ที่อาตมานำมาบรรยายว่าการ สอบสวนทวนถาม พระสูตรพระวินัยนี่ ต้องตรงกัน จากนั้นเมื่อ พระพุทธองค์ปรินิพพานแล้วนี่ พระอานนท์ก็ทูลถามว่าควรจะทำอย่างไรกับพระสรีระ นะ นี่ไปถึงช่วงปัจฉิมวัยแล้ว ก่อนปรินิพพานพระพุทธเจ้าก็ ให้พระอานนท์นี่เตรียม เตรียมสถานที่ อานนท์ เธอจงจัด ตั่งที่นอนระหว่างต้นสาละคู่ มีศีรษะทางทิศเหนือ เราลำบากกายนักจักนอน คือ ถ้าเล่งภาษามันเราคือ ปวด ปวดเมื่อยเก็ตเก็ตแล้วนอนนอนพักละ แล้วจากนั้นพระองค์ก็ประทับศรีอาสยา นอนแบบตะแคงขวา แต่เหตุการณ์เท่านั้นนี่มีความอัศจรรย์ตรงที่ ต้นสาละนี่ออกดอกผิดฤดูกาล ความจริงไม่ใช่ฤดูของดอกสาละ แต่ ก็บอกว่าเป็นการบูชาพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้า ดอกสาละก็ผลิดอกแล้วก็ ร่วง ลงมาบูชาร่าง บูชาพระสรีระ แล้วก็ดอกมันทารบก็ เบิกบานขึ้นมา จูนไม้จันก็มีกลิ่นหอม แล้วก็บอกว่ามีดนตรีด้วยนะ ดนตรีเหมือนกับอยู่บนสวรรค์บรรเลง นะ ดนตรีบรรเลงนี่อาจจะ อาจจะนึกนึกไม่ออกว่าเอ๊ะเทวดาจะกล่อมเครื่องดนตรีได้ แต่ว่าถ้าถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับว่าบางครั้งเราไปอยู่ใน ในสถานที่ธรรมชาติโยมจะสังเกตเห็นได้ว่า เวลาลมพัดเนี่ย ใบไม้ใบหญ้านี่มันก็เหมือนกับ เสียงดนตรีธรรมชาติเหมือนกันนะ ริงรีดเรไรร้องพร้อมกับลมพัดใบไม้ใบหญ้า มันก็ฟังดูเพราะไปอีกแบบหนึ่งนะ ลองลองลองดูก็ได้ ใครที่ชอบ ท่องเที่ยวตามสถานที่ธรรมชาตินี่ก็จะสัมผัสได้ถึง ถึงความไพเราะของธรรมชาติในส่วนนี้ น่าน่าคงจะประมาณนี้นะ อานนท์การบูชาเหล่านี้หาชื่อว่าตถาคต เป็นผู้ที่ได้รับการสักการะเคารพนับถือบูชาแล้วไม่ อานนท์ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาใด ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ประพฤติปฏิบัติชอบยิ่ง ปฏิบัติตามธรรมอยู่ ผู้นั้นชื่อว่า ย่อมสักการะเคารพนับถือบูชาตถาคต ด้วยการบูชาอันสูงสุด อานนท์เพราะฉะนั้นเธอพึงกำหนดใจว่าเราจักประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ นะ นี่คือ สรุปได้เลยว่าพระพุทธเจ้าต้องการให้บูชาด้วยการทำความดีนั่นเอง นะส่วนวิธีการทำความดีของเราท่านทั้งหลายก็อาจจะ แตกต่างกันไปตาม ความถนัดความพร้อมอะไรต่างๆแต่ถึงอย่างไรก็เป็นการบูชาอย่างสูงสุด เอาละวันนี้เราท่านทั้งหลายก็ได้ บูชาพระธรรมด้วยการฟังธรรม ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย เจริญด้วยอายุวรรณะ สุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกประการ พบกันใหม่อีกครั้งวันพรุ่งนี้ เจริญพร